ครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามในช่องผมนะครับ วันนี้ก็พามาออกหมายคือเก่านะครับ นะครับจะเป็นคลองซอยเข้าไปนะ คลองเดิมนะที่ผมมายิงปลานิลใหญ่นะครับ ก็ซึ่งบ่ค่อยได้ มีหัวคลิปปานใดนะครับ เปิดตัวปานใดครับบ่ค่อยได้เว้าค่อยได้คุยปานใดครับ ลงคลิปก็มีแต่คลิปยิงปลาเลยเพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลานะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ ผมก็เลยพามาเบิ่งครับ ว่าผมสิได้โตบ่คือจั่งคลิปตะกี้นะ ปลานิลมีแต่ไซส์โลอัพครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยก็มีครับ ไปติดตามรับชมกันว่าผมสิได้บ่ อาจจะมีคลิปแยกนะครับ คลิปแยกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เรื่องกับติการตีปลานะครับ เพราะว่าผมกำลังหัดเล่นเบ็ดนะครับ จะมีคลิปตีปลาเข้ามาพร้อมครับ โอเคครับ ติดตามรับชมกันครับ ขึ้นมาหม่องไม้แล้วครับ <coughs> ไม้หม่องเก่าที่เดิมต้น อาจจะเป็นต้นจานนะที่ผมขึ้น อาจจะเป็นต้นจานครับ มากับยิงได้หลายตัวอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มาทรงเป็นไอ้มิดๆนะครับ เป็นตะปาคือยังบ่ขึ้นนี่ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนหัวแล้วตกแล้ว เช้าหัวแต่เช้าก็เลยได้ออกมานะครับ ออกมาแปดโมงกว่าน่าจะเกือบสามโมงแล้ว ปลายังไม่ได้ขึ้นอยู่ ติดตามรับชมกันมั้งครับ เบิ้งนี่ครับหมายประจำเลย คันแม่นพ่ออาจจะได้โตอยู่ครับ ติดตามรับชมกันเบิ้งครับ <laughs> ว่าผมจะได้บ่ คันบ่คือก็จะได้ย้ายหมายแล้วครับ เบิ่งกันครับ
นั่งรอไปก็เหลียวเห็นปลานิลใหญ่นะครับ
จมเลยวะ โอ้เลิกๆจมไปเลยวะ
อยู่ไกลไกลครับน่าจะสามสิบบวกครับ อยู่เลิกๆครับ ยังก็เลยตัดสินใจยิงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลกับอยู่เลิกนำพร้อมครับ
ขึ้นเลิกจังวะ ขึ้นย่างเลิกเลย
น่าจะไปป่าทูบไปอีกนะครับ จังหวะนี้ก็ยิงแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะลืมกดกล้องครับ ผมอาจจะลืมกดกล้องยิงถึกแล้ว สาวเอาไว้อยู่หม้องซื้อปลาทูบของด้านล่างนะครับ สาวไว้ของปลาทูบด้านล่างแล้ว ก็ต้องลงไปเอาแล้วครับ เพราะว่ามันบ่รู้นะครับ ว่ายิงถึกจุดดีบ่นะครับ เดี๋ยวพาลงมาเอาครับ
อ่าพาลงมาเอา ซ้ำก็บ่ถืกดอกครับ เดี๋ยวพาลงมาเอาเลย แล้วจั่งใดยิงไกลๆเสียกถึก บัดลูกซ้ำบ่ถืกก็นี่แหม อู้ น้ำเลิกบ่น้อย เบิ่งลูกซ้ำพันอยู่นี่ เออ แก้ลูกซ้ำออกก่อนครับ จั่งใด แม่นคนละอย่างกันบ่ ลูกซ้ำยิงบ่ถูก ลูกซ้ำยิงบ่ถูกเสียกลูกยิงปลาเสียกถูก โอ้ ปลาอยู่ใต้น้ำกับปลาอยู่เทิงผิวน้ำยิงบ่ถูกเลย ไป เบิ่งกันครับ เออขึ้นสวะเลย สวะตรงนี้ก็หนาเลย แม่ง น่าจะโลกว่าได้อยู่ แม่นบ่ล่ะสิบ่เข้าสองโลเลยนี่ มันสั่งก็สั่ง ใส่ละใส่ อู้เข้าดีอยู่ อู้สองโลพุ่นนี่ อู้เข้าดีอยู่ครับ อู้เข้าดีอยู่นี่ นึกว่าหลุดติดที่แรกอะ เอ้ย ใส่เกือบสองโลเลยครับเผื่อมีสอง อ่ะเราไปสั่งกันเบิ่ง ไปไป สั่งกันดู นะครับทุกคน สองโลพอดีครับ ตรงนี้สองโลพอดี ไอ้ ดูใส่ปลาครับ ปลาตัวนี้สองโลครับ หมายเก่า หมายเก่ายังหมานครับ เบิ่งครับ หมายเก่ายังหมาน สองโลพอดีครับ ปลาไส้ใหญ่ครับ จัดไปครับเยี่ยมครับ เบิ่งกันต่ออีกนะครับ ว่าผมจะได้ไปบ่เดี๋ยวพาใหญ่หมายไปครับ พาใหญ่หมายไปยิงหม่องใหม่อีก การเทียได้อีกตัวหนึ่ง ถือว่าหมานครับ ตัวนี้สองโลก็ถือว่าหมานแล้ว โอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จัดไปครับ แจ๋ว ยิงหลดช่องถือกูน้อง อื้อหือ ตกไก่หดครับ
สรุปผลงานครับ วันนี้ได้แค่ตัวเดียวก็พอแล้วครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's